สวัสดีครับพี่เพื่อนครับ ผม HappyBangpu นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมตลาดนัดแห่งหนึ่งครับ อยู่ที่บางนานะครับชื่อว่าตลาดสรรพาวุธครับ เป็นตลาดเช้าทั่วไปของวันอาทิตย์นี่แหละ แต่ผมมีคนมาส่งข่าวว่าที่นี่เนี่ยมีพระเครื่องนะครับอยากให้ลองมาถ่ายดูผมก็ วันนี้วันดีเลยฮะเช้าวันอาทิตย์นะครับ ผมจะเข้าไปดูครับว่าวันนี้ที่นี้จะมีพระเครื่องแผงพระเยอะไหมแล้วก็ผมจะได้เช่าหรือเปล่านะฮะ พี่เพื่อนๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็ ค่อยๆดูนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆพาไปดูนะครับ ไปแต่นี้ผมกล้าถึงตลาดแล้วครับ นี่ครับตลาดเป็นแบบนี้ฮะตลาดเช้าวันอาทิตย์นะครับ โอ้นอกจาก มีของด้วยนะมีพระเครื่องมีทุกอย่างนี่ฮะ
ใครอ่ะ
โอ้นี่แผงเยอะเหมือนกันฮะ
คุณบางบัวเหรอจ้าบเหรอ ใช่เปล่าไม่รู้
อันนี้ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับพี่เล็กเนาะ
ครับ
ขออนุญาตถ่ายนิดนึง
พี่เล็กพระประแดง
เล็กพระประแดงโอ้โหนี่ครับ ส่วนใหญ่เป็นผ้าหน้าลายนะครับ
ใช่ใช่พระซื้อตามบ้านเนี่ยแหละจ้ะ
มีทุกหลวงพ่อเลยนะครับ
บ้านในสวนพระประแดงเนี่ยแหละใช่
พระบ้านใครบ้านมันครับอย่างเงี้ย
อ่า
ส่วนใหญ่เป็นพระสมุทรปราการนะครับ
หลากหลาย
มีหลากหลายนะทั่วประเทศนะฮะ
หลากหลาย ใช่เพราะว่าเรา ไปบูชาตามบ้านไง
แล้วแพงไหมพี่อย่างเงี้ยพวกนี้
ก็ไม่แพงอะครับ
ราคาไม่เท่ากันใช่ไหม
ใช่
เบญจภาคี อันนี้พี่เล็กมาทุกวันอาทิตย์อยู่แล้วนะครับ
ทั่วที่ครับผม ขายที่นี่มาน่าจะ15 ปีแล้วมั้ง
ไม่มีอะไรครับโอ้โหหาเยอะแล้วพวกนี้เป็นแบบเหมาใช่ไหมฮะอย่างเงี้ย
ครับ
องค์เท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
ย่อยองค์ละ20 บาท30 บาท
20 บาท
20 บาท
เอาหลายองค์ก็คือลดได้ใช่ไหมบางคนเข้าไปออกต่อนะฮะ
ครับ
เยอะเลย หนังสือพระก็มีนะฮะ มาทุกวันอาทิตย์เลยครับ
ครับ
โอ้ อันนี้สายใต้ก็มีนะครับ มาอยู่
เยอะพี่คนใต้
พี่คนใต้อ๋อมาอยู่สมุทรปราการนี่ครับเรากำลังคิดอยู่ว่าทำไมมีสายใต้เยอะ
ใต้เยอะพี่
พ่อเกษมเท่าไหร่ครับเนี่ยฮะ
400
400ไม่แพงนะกำลังมาแรงนะนี่
แต่นี่เขาเก็บกันเยอะ
ครับ ครับ แล้วพ่อขายในองค์เท่าไหร่ครับ
เขาขาย700ครับ
อันนี้บล็อกธรรมดาเนาะ นี่เห็นไหมบอกอุตส่าห์บอกว่าไม่เป็นพระ <laughs> เอายกอะไรมันจะมี11 นิ้วอะไรเอามีสายสิญจน์สายสิญจน์ ที่มาขายทุกวันอาทิตย์เหรอครับ
ก็ มาบ้างไม่มาบ้างพี่แล้วแต่จังหวะ ติดตังค์นะพี่
เหรอ สองขอบแต่สวย แบบเป็นนั่นเลยเป็นกระไหลยังอยู่เลยอะ แต่มันเก็บไม่ดีไงนะมันก่อน
โอเค
ขอบมันก่อน
รุ่น3ปี04พี่
อันนี้สภาพใช้เลยครับเท่าไหร่ครับอย่างนี้เนี่ย
ตึกไปหมดแล้วพี่เปิดอยู่1,600
1,600อ๋อผมนึกว่าไอ้รุ่นนี้นี่เนี่ยแพงเพราะทวดเนี่ยไอ้เลื่อนสมณศักดิ์อะไรเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
เลื่อนปี0008
นี่เลื่อน
อ๋อสภาพนี้คือ1,000
เลื่อน
กว่าบาทนั่นเองนะ
ครับ ถ้าเลื่อนนั่นนะพี่ เฉยๆเหมือนกัน
บ้านหลายบ้าน
แล้วกองอย่างนี้เท่าไหร่พี่อย่างนี้ เท่ากันไหมเนี่ยทั้งหมด
ไอ้100 200พี่
100 200
มีแม่ชีบุญเรือนจุดโต๊ะปลุกเสกปี21อยู่นะพี่
จริงๆหน้าใส่กระบะ
พระย่อยๆครับ
เออย่อยๆนี่ครับ กำย่อยๆนี่กำไรดีครับ ย่อยๆนี่ซื้อ100ขาย200นี่อย่าลืมว่า100%นะ ถ้าหลักซื้อล้านขาย2 ล้านนี่เป็นไปไม่ได้นะส่วนใหญ่ซื้อล้านขายได้แค่1.2 ล้านแค่นั้นเองนะผมว่านะ
คือร้านแรกไปขายร้านสองเนี่ย
ใช่ไหมพี่อ้าวเห็นย่อยๆเนี่ยอย่าลืมว่า100%นะฮะ ขวดเทียบเลย
พูดก่อนแบบเด็ก มันฝึกงาน เด็กมันฝึกงานผม มันเอามาให้นะเหรียญ นะผมมีเหรียญอยู่เหรียญนึง
ก็เขาบอกว่าหน้าพระไปได้
นี่หน้าพระโอเคเลยนะของพี่เชษ
แต่ว่าไม่ ได้หลัก
ใช่ไหมชื่อพี่ชื่อเชษเนาะ พี่เชษมาขายทุกวันอาทิตย์อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ที่ตลาดอะไรเขาเรียกว่าตลาดอะไรพี่ตลาดสรรพวุธ
ตลาด สรรพวุธกับทหารเรือ
ส่วนใหญ่เช้าวันอาทิตย์เนี่ยจะมีแผงพระเยอะ
ครับ
อันนี้เท่าไหร่พี่เนี่ย
องค์นี้100 เดียวครับ
หลวงพ่ออะไรพี่
อันนี้ไม่ทราบเลยข้างหลัง
พี่เชษนะฮะโอ้มาเหมาได้ได้ไหมครับ บางคนจะไปออกต่อเนี่ย
พี่ไปออกช่องไหนเนี่ย YouTube ออกโพสต์จอ
อืม ผมด้วย
เนื้อเงินนะ สององค์เลยคู่เลยเนื้อเงิน
ครับ ผ้าแท้ดูง่ายอย่างนี้นี่เอง
เนี่ยแท้หมดอะพระ อันนี้เป็นพระใหม่หน่อยแต่แท้หมด
อันนี้เกษมเหรอพี่เนี่ย
พ่อเกษม
ไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทันหรอกแต่เป็นเนื้อเงิน ออกจากวัดท่าน
ชอบอันนี้ครับเมื่อกี้พี่ก็เปิด700ต่อไป300เอาได้เน็ตพี่เท่าไหร่เนี่ย
600เอา600ผมกำไร100เดียว
ชอบรอ5นี่แหละ
เปิดบินหน่อยปะ ได้ของดีๆ
600ใช่ไหมฮะ
600เอา600นี่ผมว่าตัดทันนะวัดชัยนา
เนื้อเงินเหมือนกัน
เนื้อตะกั่วแต่กรอบเงินแท้ กรอบเงินแท้
อันนี้เงินเหรอครับเนี่ย
อันนี้อาบาก้า
พ่อคูณ
คูณอาบาก้า
สี่อันนี้หลังเต็มนิยม ถ่ายแผงเนี่ยเขี่ยกองเนี่ย นะครับ
ถูกแล้วแค่องค์นั้นองค์เดียวก็สุดแล้วเนี่ยผมว่าเขาสุดแบบ
มั่นใจเลย
อืม ข้ามไปจะไม่ข้ามหรอกเอาองค์นั้นก็ดีนะ ของพ่อวัดดาวดึงเสกวิธีใหญ่มากเลยว่า
ผมเล่นแต่
เล่น
ไปย่อยอย่างเดียว
อันนี้ก็มีเล่น พระแท้ รุ่นแรก
ไม่ได้ปกติเปิดตา
แถมนี้ผมอ่ะ ไม่บอกว่าบนหาองค์แรกนั้นเปิดพอจ่ายเงินแล้วมาบอกว่าหาองค์แรกเสียดายให้เราลดเล่นลด
ไม่งั้นจะสับเลย
คุณไทย
ลุงไทย
สมชัยชินวัตร
เอาแล้วก็ยิ่งตามล่าใหญ่
ถ้าดีจะขายแพง ถ้าดีจะขายแพงตรงนี้สวยดี โอเค พระสวยหน้ามาขายมาครับตานายนั่นแหละ
ยังไม่ได้เดินดูเลยเนี่ย
พ่อพัด โอ้โหพ่อพัดนี่เพียบจริงๆนะฮะ
อันนี้ธาตุพนม นครพนม
พวกนี้คือพ่อพัดจะมาอย่างไง
ไม่ค่ะอันนั้นหลวงปู่อิ่ม
นี่ปู่อิ่มนะฮะ
จ้ะ
อันนี้พ่อพัดนะ
จ้ะ
เนื้อเงินหรือเปล่าครับไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่
โอ้ใครชอบนี่ไม่แพงนะนี่190ผมเห็นเขาเล่นกันหลายร้อยอยู่เลย
อ๋ออันนี้ปล่อยไม่ค่อยสูงเดี๋ยวถ้าไปไล่ขายอะปล่อยสูงกว่านี้
ครับ นี่พ่อกลวยพร้อมเชือกนี่มาจากวัดเลยนะครับ
จ้ะ
นี่ก็เหมือนเราไม่ต้องเสียเวลาไปวัด
ไม่ต้องไป
นะฮะ
อันนี้รูปพ่อเจียง
นี่พ่อพัดที่ก็พ่อพัดทั้งคู่เลย120เองครับไม่แพง แล้วอย่างกองเนี่ยแพงครับอ๋อตามราคาไว้เลย
ตามราคาจ้ะ
โหดูอย่างกอง25 บาทหาได้ที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้เบี้ยแก้
ประเทศไทยใครก็ได้นี่20 บาทจะมาซื้อเลยครับ
เบี้ยแก้60 บาท
โอ้
ลุ้นเนื้อ
เบี้ยแก้หลวงพ่ออะไรฮะ
หลวง
อุดมทรัพย์60 บาท
หลวงปู่อุดมทรัพย์
โอ้โห
มีลุ้นเนื้ออันนั้นลุ้นเนื้อ
รุ่นนี่รุ่นเนื้อ
นี่ในนี้
อ๋ออย่างนี้60 บาทนะฮะโอ้โหพระเจ้า โอ้นี่ โอ้ตลาดสรรพาวุธจะมีของดีผมบอกแล้วครับ
เลทของพ่อพัด
มาทุกเช้าวันอาทิตย์นะพี่เนาะ
จ้ะ
แล้วนี่นะครับพ่ออะไรครับเนี่ย
พ่อพัด
นี่ก็เลดนี่เลดพ่อพัดนะฮะหัวเลด
หัวเลท
เท่าไหร่ครับอย่างนี้
อันนี้90 บาท
โอ้ยแล้วเนี่ยนะ
อันนี้150
90 บาท
อันนี้
ใครที่ชอบพ่อพัดนี่ผมว่า
ก็90อันนี้150
เพราะว่า มีอันนี้ด้วยใช่ไหม
อันนี้ใส่ได้เลย
โอ
อันนั้นอันนี้เป็นหัวอันนั้นเป็นเส้นเลย
้ อันนี้ใส่เลยที่150 บาท
อันนั้นเป็นเส้นเลย
นี่ครับ เลทพันล้านพ่อพัด150รีบมาเอาด่วนเลยผมว่านี่ไม่กี่เส้นพี่
มีเส้นเดียวด้วย
เยอะอยู่โอ้มีเส้นเดียวด้วยอันนี้ต้องไปใส่เองเนาะก็คืออันนี้โอ้โห
อันนี้ก็เป็นหัวเลด
60 บาทที่ตามราคา ของพี่นี่
เนี่ยตะกรุดวัดจุฬามณี
เนี่ย
ดอกละ100
ดอกละ100วัดจุฬามณีนะฮะ
จ้ะ
นี่ครับ เยอะ อันนี้ชุดทำกินครับเท่าไหร่นะพี่อันนี้ถุงทั้งถุง
อันนั้น1,200
1,200ชุดทำกิน
106 องค์
106 องค์ไปทำกินได้เลยครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่าขายได้เกิน 1,200เนี่ยผมว่าน่าต้องขายไม่ต่ำกว่า 3,000 เพราะบางทีพี่เขาไม่ได้คัดเยอะใช่ไหมเอาใส่นะครับ
เดี๋ยวไม่มีคนเอาดีจะแกะ
อันนี้20 บาทนะฮะ
จ้า20
พวกนี้50 บาทโอ้โหไม่แพงจริงครับตลาดสรรพาวุธเนี่ย
จ้า
ค่ะ
เช้าวันอาทิตย์นี่น่ามาเดินนะฮะ
ค่ะเยอะมากเลย40 นิ้วใช่เพราะที่มันใส่มันจะทรงอยู่แค่นี้เลย แค่ตะตุ่ม ใช่ตะตุ่ม ก็อยู่ที่ตะตุ่ม นี่ไง เธอสูงเท่าไหร่ เธอสูงเท่าไหร่ นั่นไงเวลามันก็ยาวสำหรับเราไง
อันนี้ไม่รู้ที่คุ้นๆนะ
ก็ไม่รู้แต่นี่มันเป็นแบบ
นี่ก็สุด
ขาไงขาก็บอก ก็มันก็จะยาวตะตุ่มเนี่ย
20 50นี่อันนี้50 บาท50 บาท โอ้50 บาทครับมาเลือกนี่เลย
โอ้ได้ผมว่าพี่ไม่โทรมา
สัมภวุฒิ
มาแน่เลยโอเคโอเคผมก็รออยู่มาที่หน้าก็ได้จ้า จ้าจ้ารับปากจ้าโอเคโอเคครับ
เยอะ
ครับมันแพงจริงนะพี่ ชุดหนึ่งเกือบพันนะ
เหรียญก็มีเนี่ย
ผมเอา300ก็พอครับขอทุนให้เลย เพราะมันได้มา5 ชุดอะพี่
อาส่ง เหรียญ50 บาท
อันนี้ขายเป็นอะไรเลยนะเพราะมัน
น่าจะมีเกือบ100 เหรียญครับ
เล่นไม่เป็น มันจูนไม่เข้าที่ลองเปิดดูก็ได้ครับ เพราะผมลองมาแล้วทุกตัวเนี่ยพี่ลองเปิดตรงนี้
โอ้เยอะมากครับ โอ้
สามชิ้นสภาพเนี่ยเนื้อจะมีตามเฮียบอกเนี่ย
โหนี่น่าจะแผงใหญ่สุดใน
ครบหมดเลยจริง ดูเล่นมาเป็นรู้ไหลเอง แต่ตอนนั้น
เยอะมากนะครับ
ห้องนี้มันเป็น3 ชิ้น นั่นแหละวิ่งขายไป50,000ไป2นี่มา4
ใหญ่สุดในสัมภวุฒินะ
นี่ไปเหมาอะไรมาพี่แอ๊ด
จ้า จ้า มันบอกไม่มาไอ้นะ
เทียบเป็นจริงฮะ
ก็โอน นี่ตอนหลังไอ้ข้าวโทรศัพท์แม่มันให้ไหมอ่ะกลับมาเปิดเจอเอ้า โอนวันละ5,000
พูดถึงถ้าเราทำอย่างนี้แต่ว่า
นี่แผงย่อยครับประคองชีพ
เหรียญ20 บาทนี่ขายเท่าไหร่
เออใกล้เคียงกับพ่อเลย
ใช่หมายถึงคือ ทำเหมือนกันหมดเลยครับ
ที่ไหนครับตีที่ไหน
พระอาจารย์ช่อ วัดหนองแสง
โอ้นี่อาจารย์ช่อน้องแสง ไม่แน่ใจเนาะ ข้างหลังมีตะกรุด ไม่รู้ที่ อันนี้ข้าวแกงฮะ
เรียบร้อยครับ
อันนี้แผงพระ
อร่อยฮะน้ำยาบอกหางดำนะ
อันนี้หลวงพ่ออะไรเนี่ย
อันนี้หลวงพ่อคงมาประขับรถ
โอ้ทั้งหมดเลยเหรอฮะ
อันนี้หลวงพ่อนี่หลวงพ่อยิด อันนี้หลวงพ่อสาครนี่หลวงพ่ออีหลวงพ่อยิด
อันนี้พ่อสาคร
สาครอันนี้หลวงพ่อเล็กเมียดุ
พ่อเล็กโอ้พ่อเล็กเมียดุ
เมียอยู่นี่
อันนี้พ่ออี
ครับก็หยิบไม้ตาลดำดง
ขายยกพวงเลยนะฮะ
ไม่ได้ขายฮะมาให้เมียขายของ
โอ้ขอบคุณนะครับ พ่อคงนี่ใหญ่สุดเนาะ
ใช่พ่อคง
นี่คือจ่าฝูงอันเดียวก็ไม่ขาย
ไม้พยุง ไม่ได้ขาย
สวยอันนี้สวยฮะ
ให้แฟนดู ขายของ อ้าว
มีหน้าขายดีครับ
เอาไหนดูก่อน
ฟรีใช่ไหม
ดีหมดทุกองค์
พี่นาเท่าไหร่50
ไม่ฟรีใช่ไหม
เอา
มือวันฟรีอ่ะ ไอ้เพื่อนผมอยากได้ชันหมาก
กูเกิลเนี่ยปิดตาปุ๊บมันจะขึ้นเลย อันนี้พ่อบุญมาปราจีนบุรีขายเหนียว
พวกนี้ราคาไม่เท่ากัน
ราคาไม่เท่ากัน ดูก่อนได้นะไม่แพงนะ อยากขายให้หมดโต๊ะ
แล้วพวกข้างนอกนี่เท่าไหร่
ร้อยเดียว
โอ้ ร้อยเดียวทั้งหมดนะ
ร้อยเดียวหมดเลยเนี่ย
โอ้ยสวยมากเลย
ราคาขายไปแล้วใบหนึ่ง200ยันสอ โอ้สวย ผมขาย200
สวัสดีค่ะพี่แมว
มีพา
ไม่เห็นหน้าเห็นตา
200เองยันสอนะ โอ้ไม่มีใครเก๊แต่ปลอมไม่ให้ไม่มีใครทำปลอมในการสอ สวยสวย
หลวงพ่อ
ลงมีเยอะลูก
ไม่ใช่หลวง
ชินราช อันนั้นเก๊
หลวงพ่อกล้วยเนี่ยของปลอมว่าแต่เนี่ยของแท้นะมันนำมาจากวัดเลยนะองค์เนี่ย
ไม่รู้ อันนั้นเก๊หนุ่ม
นี่เท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเดียวครับ ร้อยเดียว
พูดถึงพระเก๊ก็สวย
ร้อยเดียวอ่ะเก๊ลูก
ไหนนี่พระเก๊เหรอเนี่ย
เก๊ครับ
สวย
เก๊หมดเลย
เป๊แต่ว่าบอกแต่ว่า100 100เดียวเหรอครับเนี่ย
ไม่ได้ครับอันนั้นเก๊
แล้วแต่ชอบนะเอาไปเล่นร้อยเดียวใครเอาไปเล่นได้
เราไม่ซีเรียสไง
ผมไม่มีเพื่อนผมสนุกร้อยเดียวฮะ
นี่มันที่ศรัทธา
นี่เหรอเมื่อกี้ผมขายเก๊อยู่เนี่ย
เพียบเลยนะฮะนี่ ร้านข้าวแกงนี่แหละผมชอบมากเลยมีแผงพระเนี่ย
35จ้า
เก๊ นี่ก็เก๊ผมขายของดี เนี่ยเก๊จริงๆผมไม่โกงผมขายของ
อันนี้หลวงพ่ออะไรครับเนี่ยคุณเลย
ไม่รู้ที่ครับ
เท่าไหร่นะ
ไม่ได้ขายอ่ะไม่ใช้ค่าตังค์ เก๊แต่เขาชอบศรัทธา อยู่ที่ความรัก
เยอะ
ไปที่โพนี่ไง
มาเยอะแล้วนะพี่แหม่มเนาะ
นี่ความได้ลูกได้หลายร้อยเยอะ ขายดีวันนี้ขายดีมาก ลูกค้าซื้อเยอะใช่ร้อยเดียวขายง่ายถูก
ร้อยเดียวขายไว
เราอย่าไปขายแพง เพราะไปขายต่อ อันนี้ก็สวยเป็นแตงโม
ผมว่าคุ้นๆเนี่ย
มีหลายเม็ดเนี่ยนี่ก็มีนะ
หลวงพ่ออะไรครับเนี่ย
ที่ช่วยไปให้
ปีหน้าปีนึงหนูก็เกษียณแล้ว
เพชรแตงโม
โอ้
พระบ้านหมดพระบ้าน
ใช่ ปีหน้าอีกปีเต็มๆเลยค่ะ
ก็นี่แหละพี่
อันนั้นนางพญา อันนั้นเป็น นางกระแพงของสี่ แล้วก็คง
วนมาเนี่ยชอบเนี่ยเสียดายไม่เปิดนะถ้าเปิดเนี่ย
มีกิ่งข้างใน
พ่อคงเนี่ย
ใช่เนื้อ
นี่สวยนี่สวยมากนะฮะ
เป็นงานของเขานะ
พี่แต่น้ำพริก
เดี๋ยวต้องมีคนมาจีบเลยนะผมมีคนจีบเยอะอยู่ใช่ไหมแต่ไม่ขาย
ไม่ขายไม่ขายของ
นี่ของพี่แต่
นี่ครับนี่นะขายดีครับขายจะไม่ทันนะฮะ
ขายดีครับ
ก็ เมื่อกี้ก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้พาพี่ๆเพื่อนได้ไปดูนะครับ ทั้งหมดเนี่ยผมนับดูนะฮะบางร้านเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ถ่ายแต่ว่าอาจจะถ่ายแวบๆแล้วก็ บางร้านก็คือ อาจจะขออนุญาตแต่โอเคเขาอาจจะไม่สะดวกแล้วก็ยังมีอีกหลายร้านที่ยังไม่ได้ไป ที่ผมพาพี่ๆเพื่อนไปชมเมื่อกี้ประมาณสัก 50-60% นะครับ ยังมีอีกเกือบประมาณสักเกือบ10 เจ้าอะที่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ พี่ๆเพื่อนที่สนใจนะครับเช้าวันอาทิตย์ครับมี เอาแบบเยอะแบบนี้เนี่ยคือทุกเช้าของวันอาทิตย์ มาตั้งแต่6 โมงได้เลยนะครับหรือ7 โมงก็ได้นะครับ ที่ตลาดนะฮะ ในหมู่บ้านกองทัพเรือของสรรพวุธนะครับอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนสรรพวุธวิทยาลัยนะครับเขตบางนานะครับ ผมการันตีว่าไม่ผิดหวังเพราะแผงพระเยอะจริงๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผม HappyBangpu ครับสวัสดีครับ